ครับ
สวัสดีครับนาซักอีสานบ้านบะฮีครับ วันนี้พาพี่พาน้อง
ถ้าบอกก่อนจะเอาลงก็มาติดตั้งไง
มาเบิ่งบรรยากาศขายของตอนเช้าๆครับพี่น้อง ที่ถนนเทพารักษ์ซอยศรีสมิทธิ์ครับ นี่นาซักกะ มาครับ มาไล่แล้วครับ หลังจากที่เราเตรียมของแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็หน้าที่ไผหน้าที่มันเฮ็ดเรียบร้อย ตอนนี้ก็เปิดร้าน นาซักก็เตรียม เส้น ก๋วยจั๊บ ไป ขายครับล้างเส้นก๋วยจั๊บล้าง แป้งล้างหยังออก คือตอนนี้ เราก็ได้เปิดร้านเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราช่วยกันเฮ็ด ประมาณ โอ้เกือบชั่วโมงพู้นแหล้วครับกว่าสิได้แล้ว ตอนนี้ก็ลูกค้าก็เริ่มทยอยมา สั่งมาซื้อ กินแล้วครับ ก็ให้พี่ให้น้อง เบิ่งบรรยากาศช่วงที่เราตอนเปิดร้านล่ะครับ ขอบคุณ สำหรับการติดตาม เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทุกผู้ทุกคน ขอบคุณหลายๆที่เพื่อนบ้านที่ดีที่เข้ามาเยี่ยมบ้านน้าศักดิ์ตลอด ก็ขอบคุณ อีหลีครับ จากใจจริงล่ะครับ ที่บ่ถิ้มบ่ปะกันเนาะ มาเยี่ยมบ้าน น้าศักดิ์ก็สิกลับ ไปเล่นนำอยู่ล่ะพี่น้อง
แต่ต้องรอครับพี่น้องเพราะว่า น้าศักดิ์ครับ ทำงานครับบ่ค่อยมีเวลา ต้องรออีกจักมื้อสองมื้อครับสิได้กลับไปเล่นนำ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ครับ นี่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็ถ่ายบรรยากาศ ช่วงเช้าๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่งตอน เปิดร้าน เตรียมของ น้าศักดิ์กับป้าไลก็ มาเป็นลูกมือเพิ่นนะครับ วันหยุด สองมื้อก็ได้ มาช่วยน้องช่วยหนุ่ม ช่วยเพิ่นจับนั่นจับนี่ครับ หลังจากที่เราเตรียมของเรียบร้อย เปิดร้านมาได้สักพักหนึ่ง ลูกค้าก็มา สั่ง ต้มเลือดหมู โจ๊ก นั่งทานหน้า ร้านครับ น้ำเราก็มีให้กินครับพี่น้องน้ำเปล่า กินฟรีครับ น้ำใบเตยหอมหอม กินแล้ว ชื่นใจ น้ำใบเตยนี่นะครับ แก้โรคหัวใจก็ได้พี่น้อง กินแล้วมันหอมสดชื่น เหมาะสำหรับคนเป็นโรคหัวใจเด้อพี่น้อง น้ำใบเตยนี่ ครับร้านร้านน้าจ่อยนี่นะครับร้านโจ๊กแต้จิ๋ว ก็มีโปรจ่ายคนละครึ่งกับรัฐบาลคิดไว้ครับ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาแวะซื้อได้ครับ ไผเฮ็ด ไว้ก็มาใช้สิทธิ์ได้ครับ จ่ายคนละครึ่งกับรัฐบาลพี่น้อง ก็ขอขอบคุณขอบใจ ลูกค้าที่มาอุดหนุนครับนี่นะครับ เพิ่นลูกค้าคนคุณลูกค้าคนนี้เพิ่นก็มาใช้สิทธิ์ ครึ่งราคาพี่น้อง มาสแกน ดีนะครับ ซื้อห้าสิบบาทได้จ่ายยี่สิบห้าบาทครับ ขอบคุณรัฐบาลครับ ที่ช่วยเหลือ ชาวประชาชนเรา ที่เพิ่นก็ยังคิดถึงคิดฮอด ประชาชนอยู่เนาะครับเนาะ
เคลียร์ออกเลยยายหยองเก็บโต๊ะไว้นั่งเต็มเลยอยู่ลูกค้ามา ไม่หมองนำ
ครับ
เท่าไหร่ครับ
แล้วก็
จ่ายรวมหรือแยกคะ
สามคนนี่เขาก็เป็นนักกีฬาครับบ่รู้ว่าเพิ่นเล่นวอลเลย์หรือว่าเล่นบาส
นี่จะเป็นอะไร
สูงครับ ระดับร้อยเก้าสิบหรือสองเมตรนี่แหละครับพี่น้องเพิ่นก็มา
หมูไหม
กินโจ๊กกินต้มเลือดหมู เพิ่นก็คิดเงินให้ครับ เสื้อดำนี่ครับพี่น้อง เพิ่นกินโจ๊กถ้วยหนึ่งกับไข่สี่ฟองกินห้าสิบบาทเพิ่นฮ้อง
ร้านนี้คนละครึ่ง จ่ายแค่นี้
วู้ว่าซั่น ตกใจพี่น้อง ผมนึกว่า
ที่มีไข่
แพงไปเพิ่นว่า
มีข้าวด้วยเนาะ
คือถูกแท้เพิ่นว่า
ห้าสิบห้าจ้ะ
เพิ่นก็สิชวนกันมากินใหม่ครับเพิ่นว่าร้านนี้
เปิดเดี๋ยว ช่วงเย็นอีกรอบนึงจ้ะ
เพิ่นก็ ได้จ่ายเงินเพิ่นว่ามันถูกครับ เพิ่นก็สิชวนกันมากินใหม่ครับ มาเด้อครับเด้อไผอยากกินของถูกถูก
พิเศษเนาะแล้วก็มีข้าวด้วย
ร้านโจ๊กลุงจ่อยนี่แหละครับ
ขอบคุณนะคะ ของเราต้องสองเท่าถึงจะเท่าเขา เขามาเยือนอยู่เหมือนกัน สองเท่านี่สิตังเขาบอก เดี๋ยวเช็คโต๊ะกันแล้วก่อน แม่น
ครับ คลิปนี้นะซักอีสานบ้านบะฮีครับ ขอลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ครับ คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ